ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตามกศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทารณะ มันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนนะคะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสภาสวะสังวรสูตร ในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการบรรเทาค่ะ แต่มาร่วมกันศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของฤทธิ์สิบประการ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายท่านนั้นปรารถนาที่จะเป็นผู้มีฤทธิ์แต่ความปรารถนานั้นจะสำเร็จได้ก็ต้องมีการบำเพ็ญบารมีมาส่วนหนึ่ง การเกิดด้วยติเหตุ แต่แค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอใช่ไหมคะ บุญเก่าที่ได้สั่งสมความประพฤติในเรื่องของการเจริญฌานมาในชาติอันไกลเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว และขณะนี้ร่วมกันศึกษาในฤทธิ์มาด้วยกันสี่หัวข้อแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ห้านั้นคือสมาธิวิภาราอิทธินะคะ คุณวิเศษที่เกิดด้วยอำนาจสมถะในการก่อน หรือภายหลังสมาธิหรือในขณะแห่งสมาธินั้น ชื่อว่าสมาธิวิภาราอิทธิ คือฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิ สมดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า ชื่อว่าฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิ เพราะอัตถะคือการละนิวรณธรรมทั้งหลายสำเร็จได้ด้วยปฐมฌานเป็นต้น ชื่อว่าฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิ เพราะอัตคือการละอากินจัญญายตนะสมาบัติสำเร็จได้ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ เหมือนฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิของท่านพระสารีบุตร ของท่านสัญชีวะ ของท่านพระขานุโกณทัญญะ ของนางอุตราอุบาสิกา และเหมือนฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิของพระนางสามาวดี ในรายละเอียดในแต่ละบุคคลนั้นก็มาลองศึกษาร่วมกันดังนี้ค่ะ คนแรกคือท่านพระสารีบุตรค่ะ ศึกษาจากพระสูตรยักขปหารสูตร ว่าด้วยยักษ์ตีศีรษะพระสารีบุตรเถระ ข้อที่สามสิบสี่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ ได้อยู่ที่กโปตะกันทรวิหาร ในคืนเดือนเพ็ญ ท่านพระสารีบุตรปรงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาธิอยู่ในที่แจ้ง ข้อที่เก้าสิบสี่ ขณะนั้นมียักษ์สองตนเป็นสหายกัน เดินทางจากทิศเหนือไปทางทิศใต้ เพื่อทำกิจที่จะต้องทำบางอย่าง ยักษ์ทั้งสองนั้นได้เห็นท่านพระสารีบุตรปรงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาธิอยู่ในที่แจ้ง ยักษ์ตนหนึ่งได้กล่าวกับยักษ์อีกตนหนึ่งว่า สหาย เราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ เมื่อยักษ์ตนนั้นกล่าวอย่างนั้น ยักษ์ตนหนึ่งจึงกล่าวดังนี้ว่า อย่าเลยสหายท่านอย่าทำร้ายสมณะเลยสมณะรูปนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแม้ครั้งที่สองยักษ์ตนนั้นก็ได้กล่าวดังเดิมคือสหายเราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ยักษ์ตนหนึ่งก็ได้กล่าวกับยักษ์ตนนั้นอย่างเดิมว่าอย่าเลยสหายท่านอย่าทำร้ายสมณะเลยสมณะรูปนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแม้ครั้งที่สามก็อย่างเดิมนะคะก็กล่าวว่าสหายเราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ เพื่อนยักษ์ก็เตือนว่าอย่าเลยสหายท่านอย่าทำร้ายสมณะเลยสมณะรูปนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากครั้งนั้นยักษ์นั้นไม่เชื่อยักษ์ผู้เป็นสหายจึงตีศีรษะพระสารีบุตรเถระเป็นการตีอย่างรุนแรงการตีเช่นนั้นสามารถทำให้ช้างสูง เจ็ดถึงแปด ศอกจมดินได้หรือสามารถทำลายยอดภูเขามหึมาให้ทลายลงได้และทันใดนั้นเองยักษ์ตนนั้นได้ร้องว่าโอ้ยร้อนเหลือเกินแล้วล้มตกไปสู่มหานรกณที่นั้นเองในข้อ เก้าสิบห้า ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นยักษ์ตนนั้นตีศีรษะท่านพระสารีบุตรด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์จึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรแล้วได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่าท่านสารีบุตรท่านอย่างสบายดีหรือยังพอเป็นอยู่ได้หรือ ไม่มีทุกข์อะไรหรือท่านพระสารีบุตรตอบว่าท่านโมคคัลลานะผมสบายดีพอเป็นอยู่ได้เพียงแต่เจ็บที่ศีรษะนิดหน่อยท่านพระโมคคัลลานะกล่าวว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏท่านสารีบุตรท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจริงยักษ์ตนหนึ่งได้ตีศีรษะท่านในที่นี้เป็นการตีอย่างรุนแรงการตีเช่นนี้สามารถทำให้ช้างสูง เจ็ดถึงแปด ศอกจมดินได้หรือสามารถทำลายยอดภูเขามหึมาให้ทลายลงได้แต่กระนั้นท่านก็ยังกล่าวอย่างนี้ว่าท่านโมคคัลลานะผมสบายดีพอเป็นอยู่ได้เพียงแต่เจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏท่านโมคคัลลานะท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจริงเห็นแม้กระทั่งยักษ์ส่วนผมขณะนี้แม้แต่ปีศาจคลุกฝุ่นสักตนก็ยังไม่เห็น ค่ะบุคคลผู้ปราศจากมลทินแห่งกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายนะคะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านนั้นย่อมเป็นผู้มีคุณเป็นอเนกและไม่มีความอิจฉาตระหนี่ในการสรรเสริญคุณของกันและกันค่ะ เพราะกิเลสหยาบคืออิจฉาตระหนี่ทั้งหลายเหล่านี้สามารถกำจัดได้ตั้งแต่เป็นพระโสดาบันแล้วนะคะ แต่ท่านทั้งสองนั้นเป็นอัครสาวกนะคะผู้มีปัญญากล้าและผู้มีฤทธิ์กล้า สององค์นั้นมีคุณหาประมาณมิได้ต่อพระพุทธศาสนาค่ะในข้อเก้าสิบหกค่ะพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับเสียงสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ของพระอัครสาวกทั้งสองรูปนั้น ด้วยพระโสตทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าพุทธอุทานจิตของใครตั้งมั่นไม่หวั่นไหวดุจภูเขาไม่กำหนัดในอารมณ์อันชวนให้กำหนัดไม่ขัดเคืองในอารมณ์อันชวนให้ขัดเคืองผู้ใดอบรมจิตได้อย่างนี้ทุกข์จะมาถึงผู้นั้นแต่ที่ไหน ค่ะจบยักขปหารสูตรที่สี่จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าขณะที่พระสารีบุตรเถระได้เข้าสมาบัติในขณะที่ยักษ์นั้นตีพระเถระจึงมิได้มีความเจ็บปวดแต่อย่างใดเพราะจากการตีนั้นนี้ชื่อว่าฤทธิ์ที่ปกป้องด้วยสมาธิของท่านพระสารีบุตรค่ะ ก็มาศึกษาต่อนะคะเรื่องพระสัญชีวเถระค่ะพระเถระกล่าวถึงความไม่มีความปรารถนาในอภิญญาทั้งหลายด้วยตนเองแต่พระเถระบรรลุบารมีในสาวกะบารมีญาณคนเลี้ยงโคเป็นต้นเข้าใจว่าพระสัญชีวเถระผู้เข้านิโรธะเป็นอัครสาวกที่สองของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากกุสันทะมรณภาพเสียแล้วจึงลากเอาหญ้าและฟืนเป็นต้นก่อไฟเผาแม้เพียงอังสะที่จีวรของพระเถระก็ไม่ไหม้ นี้เป็นฤทธิ์ที่แผ่ไปด้วยสมาธิ สมดังที่กล่าวไว้ว่าดูก่อนมารผู้ลามกก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกดูก่อนมารผู้ลามกพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีสาวกคู่หนึ่งชื่อว่าวิทุระและสัญชีวะเป็นคู่เจริญเลิศสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีสาวกใดๆจะเสมอเหมือนด้วยท่านวิทุระในการแสดงธรรม ด้วยปริยายนี้ท่านวิทุระจึงมีชื่อว่าวิทุโรส่วนท่านสัญชีวะไปสู่ป่าบ้างไปสู่โคนต้นไม้บ้างไปสู่เรือนว่างบ้างย่อมเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธโดยไม่ยากเลยดูก่อนมารผู้ลามก เรื่องเคยมีมาแล้วท่านสัญชีวะนั่งเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธณโคนไม้แห่งหนึ่งพวกคนเลี้ยงโคเลี้ยงปศุสัตว์ชาวนานักท่องเที่ยวได้เห็นท่านสัญชีวะเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธณโคนไม้แห่งหนึ่งครั้นเห็นแล้วก็คิดว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอพ่อคุณเอ๋ยไม่เคยมีมาเลยสมณะนี้นั่งมรณภาพพวกเราช่วยกันเผาเถิดลำดับนั้นคนเลี้ยงโคคนเลี้ยงปศุสัตว์ชาวนานักท่องเที่ยวจึงลากหญ้าพืชโคใหม่แล้วสุมบนกายของท่านสัญชีวะจุดไฟกลับไป ลำดับนั้นท่านพระสัญชีวะโดยราตรีนั้นล่วงไปออกจากสมาบัติสลัดจีวรนุ่งในตอนเช้า ถือบาตรและจีวรเข้าไปบ้านเพื่อบิณฑบาตคนเลี้ยงโคคนเลี้ยงปศุสัตว์ชาวนานักท่องเที่ยวเห็นท่านสัญชีวะบิณฑบาตจึงคิดว่าน่าอัศจรรย์จริงพ่อคุณเอ๋ยไม่เคยมีมาแล้วพระสมณะนี้นั่งมรณภาพท่านฝืนขึ้นมาแล้วโดยปริยายนี้แหละ ท่านสัญชีวะจึงมีชื่อว่าสัญชีโวด้วยประการฉนี้ นิโรธสมาบัติคือดับสัญญาความจำได้หมายรู้และเวทนาการเสวยอารมณ์เรียกเต็มๆว่าสัญญาเวทยิตานิโรธพระอรหันต์และพระอนาคามีที่ได้สมาบัติแปดแล้วจึงจะเข้านิโรธสมาบัติได้ ชัดเจนนะคะ ต้องตั้งแต่พระอนาคามี ไปจนถึงพระอรหันต์และต้องเป็นผู้ที่ได้สมาบัติแปด มีความชำนาญทั้งรูปฌานและอรูปฌานนะคะ ฟังให้เข้าใจไว้ก่อนนะคะสำหรับผู้ศึกษาใหม่ทั้งหลาย แต่สำหรับผู้ที่ศึกษามาเก่าก่อนนั้น คงฟังและเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ